สวัสดี
สวัสดี
ทำอะไรอยู่
เพื่อเป็นเกียรติให้กับวันครบรอบ สี่สิบ ปีของตำนาน ฉันพยายามวิ่งหนีพิงกี้ แต่ลิลลี่แจ็คกี้
พิงกี้อะไรอ่ะ
วิน
แล้วก็ไค
พิง
วิน
พิง
อยู่
โตคุยกับ Siri เหรออะ Siri พูด
อย่าบอกนะว่าพวกเขาอยู่ข้างหลังฉัน
พิงพิงกี้พาย
อะใน Siri เขาบอกว่าอะไรเธอ
กินข้าวยัง
ยังไม่ได้กินเลย ฉันไม่ชอบกินน่ะ
อ่ะเขาไม่ชอบกินอ่ะ
ทำไมล่ะ เธอเป็นลูกเขาหรือเปล่า
อืม ฉันไม่มีคำตอบสำหรับคำถามนั้น ว่าแต่คุณมีอะไรให้ฉันช่วยไหม
อ้าวเออมีอะไรให้ช่วย
อืม ซักผ้าทำข้าว
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม
อ่ะเอาใหม่